พระพุทธเจ้าเกิดมาบนโลกนี้เพื่อประโยชน์แก่ชาวโลกแก่สรรพสัตว์ ทรงสร้างบารมีมายี่สิบอสงไขย กับอีกแสนกัปเพื่อต้องการจะนำธรรมะ มาสอนชาวโลกให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดที่เรียกว่าความทุกข์ พระธรรมก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน นำมาแสดงให้คนมีความรู้มีความเข้าใจ คนที่มีสร้างบุญสร้างบารมีมามาก ก็จะมีความเข้าอกเข้าใจตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ยกตัวอย่างพระอริยสาวกทั้งหลาย กว่าจะได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า ต้องใช้เวลาหลายร้อยหลายพันชาติ เวลาพระพุทธเจ้าเทศแสดงจึงมีความเข้าใจ เราเป็นผู้ที่มีบารมีน้อย ถึงแม้ว่าจะอยู่กับธรรมะฟังหลายๆครั้ง เราก็มีความเข้าใจยาก ฉะนั้นสร้างบุญกันไว้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นของยาก การได้เจอพระพุทธเจ้าก็เป็นของยาก การได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็เป็นของยาก การจะได้รู้ธรรมของพระพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องยาก ฉะนั้นเราเกิดมาไม่เจอพระพุทธเจ้า แต่เราก็ยังเจอพระธรรมคำสอนของท่าน ยังได้เห็นพระสงฆ์ถือว่าเป็นบุญของเราแล้ว พระสงฆ์ที่เราได้เห็นเรากราบไหว้บูชาถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณมาก บำรุงก็สร้างบารมีมาเพื่อความพ้นทุกข์ บางทีท่านก็เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ บางรูปที่บวชรักษาพระธรรมวินัยอยู่ ท่านก็พยายามละกิเลส ไม่มีครอบครัว ไม่มีลูกเมีย ท่านก็พยายามอดกลั้นต่อสู้ต่อกิเลสเพื่อสร้างบารมี ขจัดภาระต่างๆ ฉะนั้นเราเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็จะต้อง ดูแลท่าน ถือว่าท่านเป็นเนื้อนาบุญของเรา ท่านก็สู้กับกิเลสต่างๆมากมายที่จะต้องเจอในแต่ละวันละวัน บางรูปท่านทนไม่ไหว สู้กิเลสไม่ไหว ท่านก็สึกไปครองเรือน สึกออกไปทำมาหากิน กลัวจะมีชื่อเสียง ชื่อเสียต่อพระศาสนา เราเกิดมาในโลกครั้งแรกก็ไม่รู้จักใครเลย ก็ไม่เห็นพ่อเห็นแม่เรานี่แหละที่เรารู้จักเป็นคนแรก ถ้าไม่มีท่านดูแลไม่มีท่านป้อนข้าว เช็ดเนื้อเช็ดตัวหรือรักษาเอานมให้เรากิน เราก็คงจะตายไปแล้ว เราถือว่าสร้างบุญสร้างบารมีกับท่าน ฉะนั้นจะต้องดูแลจิตใจท่านให้งาม จะต้องดูแลท่านจนกระทั่งวันตายจะเกลียดจะโกรธไม่ได้ ถือว่าเป็นพระอรหันต์ของเรา ใครดูแลท่านก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย อย่าเชื่อเป็นน้อยใจตัวเองนะโยม เพราะว่าเราเกิดมาในโลกเนี่ย ถือว่าเราได้มีบุญกับเขาคนหนึ่ง ฉะนั้น คนในโลกมีสี่ประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งมืดมามืดไป ประเภทที่สองสว่างมามืดไป ประเภทที่สามมืดมาสว่างไป ประเภทที่สี่สว่างมาแล้วก็สว่างไป ถึงแม้ว่าเราจะยากจนข้นแค้นมีความลำบากมีความอึดอัดก่อน แต่ต่อไปเราอาจจะสบายสุขสบายก็ได้ อย่าไปท้อแท้หรือมีความน้อยอกน้อยใจ เราอาจจะมืดมาสว่างไป จะมีความร่ำรวยสุขสบายในวันหน้าก็ได้ คนที่เกิดมาในโลกนี้ มีอายุต่างกัน บางคนตายตั้งแต่ในท้อง บางคนตายตอนเป็นเด็ก หรือตายก่อนเรา นั่นก็แสดงว่าบุญเขาหมด ที่เราอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะบุญเก่าอุดหนุนเราไว้ สังเกตได้แม้แต่ท้องเดียวกันพี่น้องกัน บางคนก็อายุไม่เท่ากัน หรือคนในโลกนี้มีความแตกต่างกันตามที่เราเห็น เช่นมีความรวยในแต่ละอย่าง รวยข้าว รวยที่ดิน รวยขายผลไม้ รวยทำอาชีพต่างๆ ก็เพราะบุญกรรมที่เขาได้เคยใส่บาตรเคยทำบุญไว้นั่นเอง เราทำบุญมาน้อย หรืออาจจะหาตัวเองยังไม่เจอ เราก็ควรที่จะทำบุญสร้างบารมีเราไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจในอาชีพในความเป็นอยู่ของเรา บุญที่เราทำอาจจะยังมาไม่ถึงก็ได้ ไอ้ที่เราต้องมาเจอมาแต่งการแต่งงานมีคู่มีครอง ก็เพราะเราเคยทำบุญใส่บาตรร่วมกับเขามา เกิดจากบารมีหรือว่าบุญที่เคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติ แต่บางคนก็เลิกกันไปก่อน เนื่องจากว่าใช้บุญใช้กรรมหมด หรือบางคนได้ทานมาคนเดียวก็อยู่ด้วยกันตลอดรอดฟังมีความร่ำรวยถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร หรือบางคนที่อยู่ด้วยกันพอเวลาเบื่อกันหมดบุญกันใช้กรรมหมด ก็มีความเลิกลากันไปเอง มีความเบื่อหน่ายกันไปเอง ฉะนั้นเราก็อย่าไปประทุษร้าย อย่าไปทำลายร่างกาย อย่าไปทำลายจิตใจกัน จะก่อเบิดเกิดก่อบาปก่อกรรมไปในภพชาติต่อไปอีก เราเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องมีความเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ไม่พ้นโลกธรรมตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ก็คือเกิดมาเนี่ยต้องมีลาภเสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุขและทุกข์ เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับทุกคนในโลกนี้ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา พุทธเจ้าท่านตรัสว่าพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยะสะนะกัมปติ ผู้ใดถูกโลกธรรมครอบงำแล้วไม่มีความหวั่นไหว บุคคลนั้นถือว่าได้ทำในสิ่งที่เป็นสิริมงคลจะอยู่ในโลกนี้อย่างสบาย เพราะถือว่าการนินทาสุขทุกข์มีลาภมียศเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ เมื่อคราวใดที่ชีวิตเรามีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนก็ดี การทำงานทำการประกอบอาชีพก็ดี หรือประสบปัญหากับคู่ครองก็ดี ความยากจนก็ดี เราไม่ควรที่จะต้องไปคิดฆ่าตัวตายหรือน้อยอกน้อยใจ หรือความเจ็บความป่วยของเราก็ดี เพราะร่างกายจะต้องมีเจ็บมีป่วย เราให้ต้องคิดว่าคนที่เขาป่วยมากกว่าเรา ลำบากกว่าเรามีอีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฐานะทำมาหากิน ต้องคิดถึงว่าคนที่ลำบากกว่าเราก็มี คนเจ็บป่วยมากกว่าเราก็มี คนที่มีความด้อยกว่าเราก็มี นั้นเราจะต้องต่อสู้ด้วยความตั้งอกตั้งใจ ให้เราคิดดูว่าทุกวันนี้เราต่อสู้ชีวิตเพื่อใคร เพื่อพ่อเพื่อแม่ ให้พ่อแม่ภาคภูมิใจ หรือเพื่ออนาคตของตัวเราเอง หรือเราต่อสู้เพื่อสามีหรือภรรยา ที่เขาเป็นคนดีต่อเรา เราจะไปน้อยอกน้อยใจไม่ได้ แล้วเราอยู่ต่อสู้ไปเพื่อลูก เวลาเรามีความทุกข์ก็ต้องพยายามอดทนไว้ เมื่อกระเท้าที่เราเหยียบไปในดินในโคลนในก้อนกรวดเราอาจจะเดินช้า แต่ประสบการณ์ที่เราเคยเหยียบเคยย่ำเคยเปื้อนโคลนมาก่อน เราก็จะต่อสู้หรือเดินต่อไปได้ ฉะนั้นอย่าไปแสดงออกเก็บอารมณ์ไว้ เพราะคนที่ไม่ชอบเราคนที่เป็นศัตรูต่อเรา เมื่อรู้ว่าเราลำบาก เมื่อรู้ว่าเรามีปัญหา เขาก็จะพากันกระยิมยิ้มย่องในตัวเราในครอบครัวเรา ฉะนั้นชีวิตเราจะต้องเดินต่อไปมีความสุขมากสุขน้อย ก็แล้วแต่บุญแต่กรรม อันนั้นเป็นเรื่องปกติที่คนเราเกิดมา บางคนอาจจะได้อีกอย่างหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ แต่เขาก็ขาดอีกอย่างหนึ่ง บางคนมีทรัพย์มาก แต่ก็ขาด ความสมบูรณ์ในเรื่องความรัก บางคนที่มีความสมบูรณ์ในเรื่องความรัก แต่ก็ขาดลูกขาดหลาน บางคนก็มี ทรัพย์สมบัติน้อย แต่ก็อยู่กับหลานร่มเย็นเป็นสุข ฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่เกิดมาจะต้องมีความแตกต่างกัน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่ามีความสุขน้อยมีความทุกข์มาก จะต้องต่อสู้กันไปเพื่อสร้างบารมี ผลสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าท่านสอนหรือแนะนำพวกเราก็คือความพ้นทุกข์ ให้เราอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด อย่าไปนึกถึงอดีต อย่าไปนึกถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ให้เรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรม มองเห็นธรรมชาติ มองเห็น ใบไม้ที่ร่วงหล่นเหมือนกับคนที่เฒ่าแก่แล้วก็ตายจากไป เราก็เห็นสุขและทุกข์ของมนุษย์ทั้งหลาย สิ่งที่ผู้รู้ทั้งหลายเขามองเห็นก็พากันละทิ้ง เพราะเขาเห็นสัจธรรมในชีวิตการครองเรือนการทำมาหากิน ว่ามีปัญหาตายแล้วก็จะต้องมาเกิดใหม่ต้องอยู่กันใหม่ ฉะนั้นบุคคลผู้ฉลาดก็จะต้องสร้างบารมีให้ทานเพื่อเอาชนะต่อสู้กับความยากจน มีความต่อสู้ต่อความใฝ่ต่ำ ก็คือการรักษาศีลไม่คิดนอกใจซึ่งกันและกัน เราเกิดมาชาตินี้มีสติปัญญาน้อยก็เพราะเรานั้นเป็นคนที่ ทำภาวนาหรือทำสมาธิหรือฟังพระน้อยไปหน่อย ฉะนั้นเราก็จะต้องสั่งสมบารมีขวนขวายตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงแนะนำพวกเราว่าการทำบุญหรือหาทางออกของชีวิต ก็คือการสร้างบุญสร้างบารมี การไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ความสร้างความเดือดร้อนให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะ พ่อแม่ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณต่อเรา เราก็จะต้องยกย่องมีความสรรเสริญ พระรัตนตรัยเป็นเรื่องที่เราจะต้องนำให้มาอยู่ในจิตในใจ เพราะจะเป็นแก้วสารพัดนึกที่ทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จนั่นเอง สิ่งที่ต้องห้ามก็คือความโกรธ ความโกรธเมื่อเกิดขึ้น ตามกรรมหรือที่เราคุมไว้ไม่ได้ มันก็เหมือนกับ พลุตะไลที่จุดขึ้นไปแล้ว มันก็มีแต่จะเพิ่มความแรงขึ้นเรื่อยๆ พุทธเจ้าท่านให้ห้ามความโกรธเหมือนกับห้ามรถที่กำลังแล่น ฉะนั้นชีวิตเรา จะต้องมีความอดทนโดยเฉพาะการรักษาศีล ที่เราเจ็บเราป่วยอายุสั้นก็เพราะว่าเราฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ เหตุที่ของเราไม่หายก็เพราะว่าเราไม่ไปลักของใครไม่ขโมยของใคร เราจึงมีสมบัติ ที่ไม่มีความอันตราย ครอบครัวที่เราอบอุ่น ไม่ผิดลูกเมียใคร ครอบครัวเราก็จะมีความสุขมีความอบอุ่น ลูกหลานเราก็จะปลอดภัย ข้อที่สี่เราไม่พูด พด พูดปดพูดส่อเสียดใคร เราจึงมีปากสวยมีเสียงดีมีฝันดี ฉะนั้นเราพูดจามีคนเชื่อก็เพราะเรารักษาศีลข้อที่สี่ ข้อที่ห้าเรามีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วย ก็เพราะเราเป็นผู้ที่ไม่ดื่มสุราเมรัย ทำให้เราไม่อายุสั้นทำให้เราไม่ประมาท ฉะนั้นพุทธเจ้าท่านไปมองเห็นแล้วว่าโทษภัยที่เกิดจากพวกมนุษย์ หรือเกิดจากภัยต่างๆ ก็เพราะเราไม่รักษาศีลห้านั่นเองจึงตกนรก